เถ้าแก่จะสอนนะครับให้เพื่อนๆนะ เป็นพ่อค้าขายเครื่องเสียงรถยนต์กันบ้างนะครับ คลิปที่แล้วสอนซื้อนะครับ ประเด็นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ การที่เราจะเป็นพ่อค้าขายของนะ มาดูผลงานก่อนนะไปที่แอป Youpik กันเลยนะครับ ที่เถ้าแก่ทำไว้นะ นะครับ ผ่านมานะครับ จนถึงวันนี้ที่ได้เริ่มทำมานะครับ เถ้าแก่ก็มียอดเท่านี้แล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นมาแล้ว ห้าร้อยเก้าสิบ กว่าบาท ผ่านไปช่วงเวลาบ่ายสองโมงวันนี้นะครับผม ไปแบบเรื่อยๆนะครับ ไปดูรายได้นะครับ ระหว่างอาทิตย์กันเนาะที่เถ้าแก่ทำมาก็อาทิตย์ เจ็ดพัน บ้าง สี่พัน บ้างนะครับ ตัดวีคไปแล้วนะ ก็สบายๆนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนค้าขายในแอป Youpik ได้เนี่ยนะครับ เดือนเดือนหนึ่งก็ได้หลายตังค์อยู่นะ ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ นะครับ ที่เถ้าแก่ทำแล้วก็ได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะว่า เราจะเป็นพ่อค้าขายเครื่องเสียงรถยนต์ยังไงนะ มาตามมาเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าแอป Youpik ให้ได้ก่อนนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เหมือนที่ผมบอกนะ โหลดมาไว้ในเครื่องก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววิธีการโหลดก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ วิธีการทำโหลดแอป นี้เรามาดูกดเข้าไปที่แอปเลยครับ ให้เรามาส่วนหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วน Youpiker เป็นส่วนของผมเองนะครับ เป็นส่วนของเถ้าแก่เองเนี่ย เราเรียกว่าส่วนนี้ว่าเป็นส่วนของฐานข้อมูลหลังบ้านของทีมของทีม Youpiker ก็คือตัวเราเองนะครับ ปัจจุบันเถ้าแก่อออยู่ที่ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทและ วี สาม ก็คือ Ultimate นะครับ นี่เพื่อนมาที่ตัวนี้นะครับ หน้าหลัก กดที่หน้าหลักเห็นไหมครับ นี่คือสินค้าเนาะอ่าโอเค สินค้าในแอป Youpik มีมากมายเลยครับ แน่นอนใครถนัดอะไรก็ขายอันนั้นนะครับ แต่วันนี้เถ้าแก่จะมาสอนให้เราเป็นพ่อค้าขายเครื่องเสียงรถยนต์ออนไลน์นะครับ ดังนั้นไปที่เครื่องเสียงครับ เสิร์ชคำว่าวิทยุก็ได้ครับผม วิทยุรถยนต์นะครับ มีไหมดูซิอ่า มีแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆ มีหลายรุ่นเหมือนกันเนาะนะครับ ลองเลือกมาสักรุ่นหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ที่เราถนัดนะครับ อ่ะ ลองเลือกดู เอาตัวนี้ดีกว่าครับ ลองดู อ่า ตัวนี้มันมี ซี ดี ด้วยใช่ไหมดูก่อนนะครับ นี่ เอ็ม พี สาม เนี่ยมันเขียนไว้อยู่เห็นไหมครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆนะครับ จะได้ดูกันเห็นไหมครับ โหลดแผ่นอ่านแผ่นอะไรได้นะ สินค้านี้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ให้เพื่อนดู เพื่อนเห็นไหมราคาเขา หนึ่งพั สามสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าสินค้าตัวนี้เถ้าแก่ขายได้นะครับ หรือเพื่อนๆขายได้จะได้ค่าคอมมิชชั่นในการขาย สามสิบแปด บาท เถ้าแก่คลองถมสอนให้เพื่อนขายของโดยใช้รูปครับ ไม่มีตัวจริง เราเรียกสิ่งนี้ว่าการทำ drop ship นะครับ แต่ถ้าเป็นการทำผ่านแอป Youpik เราเรียกว่า Affiliate ก็คือการนำภาพข้อมูลสินค้าหรือลิงก์นะครับ ส่งไปให้เพื่อน แล้วเพื่อนกดเข้ามาในแอป แล้วสั่งซื้อเลยเนี่ยนะครับ เราจะได้ค่าคอม สามสิบแปด บาท เราเรียกสิ่งนี้ว่าการทำ Affiliate นะครับ ต่างกันกับ Drop Ship Drop Ship คือเพื่อนจะนะครับโอนเงินค่าสินค้ามาให้เราก่อน และเราทำการสั่งซื้อแทนเขาอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ และจ่ายตังแทนลูกค้าเราแทนเพื่อนเรานะครับ แต่เราจะกรอกที่อยู่ของเพื่อนเราลงไปในนี้นะครับ ให้แอป Youpik ส่งไปให้ อย่างกรณีวิทยุเครื่องนี้นะครับ ราคาเบ็ดเสร็จเลยถ้าเรากดสั่งซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง บาทครับ ซึ่งไม่ต้องพูดถึงครับ มันมีคูปองส่วนลดจาก Youpik เพื่อนเข้าแอป Youpik มาครั้งแรก เพื่อนจะมีคูปองส่วนลด สามสิบ บาท ไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ราคาตลาดไม่มีหรอกครับ ราคานี้ หนึ่งพัน กว่าบาทเนี่ย หนึ่งพันสามสิบเก้า บาทเนี่ย ไม่มีทางครับ หายากมากครับ สเปคมันเป็นแบบนี้เลยครับผม เล่นแผ่น ซี ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้งานค่อนข้างดีนะครับ ดูแล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อนไปซื้อตามท้องตลาดไม่ได้ราคานี้อยู่แล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราส่งสั่งตรงมาจากโรงงานต่างประเทศเลยนะครับผม เวลาเพื่อนสั่งซื้อสินค้าเพื่อนก็ดูนิดนึงนะ ตัวนี้มีรีวิวไหม อันนี้ยังไม่มีรีวิวนะครับ ก็ต้องดูด้วย พยายามเลือกสินค้าที่มันมีรีวิวนะครับ แต่อันนี้เถ้าแก่ทำเคสให้ดูนะ ดูตัวอย่างว่าเราจะเป็นพ่อค้าขายเครื่องเสียงรถยนต์ได้ยังไง ในเมื่อเราไม่มีทุนเลยนะครับ เราไม่อยากสต็อกของ ไม่ต้องแพ็คของส่งเอง เราไม่มีเวลาเราทำงานบริษัทเนี่ย เราอยากมีอาชีพเสริม แต่เราชอบเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย เราอยากขายเครื่องเสียงรถยนต์บ้างแล้วทีนี้ จากเป็นคนชอบซื้อ อยากเป็นคนชอบขาย เพราะว่าเถ้าแก่เนี่ยสอนให้เพื่อนๆได้มีอาชีพเสริมนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูเลยนะครับ ถ้าคุณเป็น Youpiker แล้วนะครับ เหมือนเถ้าแก่ของผมหน้าตาเป็นอย่างนี้เวลาเราเป็น Youpiker นะครับ ให้เพื่อนดูนิดนึงก่อน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ เราจะมีรหัสประจำตัวอย่างนี้นะครับ อันนั้นสิ่งที่เพื่อนจะเป็นได้คือเพื่อนจะต้องไปซื้อสินค้าในหมวด Youpik Choice หนึ่งชิ้นเท่านั้น ย้ำในหมวด Youpik Choice หนึ่งชิ้นเท่านั้น แล้วแต่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปขึ้นไป ตามราคาโปรโมชั่นที่เขามีตรงนี้ในกลุ่มสินค้า Youpik Choice เห็นไหมครับ แล้วแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทพอดี หลายคนอาจจะสงสัยทำไมต้องซื้อสินค้านะครับ เขาต้องการให้เราฝึกนะครับ ฝึกหัดซื้อสินค้าเป็นนะครับ อยู่ดีคุณจะมาทำแอปเขาโดยไม่ฝึกสั่งซื้อสินค้าเองมันไม่ได้นะครับ เวลาคุณจะไปตอบเอ่อสอนคนนะครับ ให้คนมาทำเหมือนที่เถ้าแก่สอนเพื่อนๆให้มีอาชีพเนี่ยนะครับ คุณจะทำไม่เป็นนะครับ เพราะว่าคุณไม่เคยขายของอะไรเลยนะครับผม คุณไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ ต้องฝึกนะครับผม ดังนั้นใครที่คิดว่าเสียตังค์ไม่เอาหรอกอันนี้แล้วแต่เอาที่เพื่อนสบายใจนะครับ ชีวิตของใครของมันนะเถ้าแก่มีหน้าที่สอนให้เพื่อนมีอาชีพนะครับ ออนไลน์ขาย สบายครับดูดิ มีรูปให้คุณโพสต์เสร็จ อ่ะ ทีนี้เรากด เราจะเริ่มฝึกขายแล้วนะครับ สมมุติเราเล็งตัวนี้ไว้แล้ว น่าสนใจมากเลยนะครับ กดแชร์เลยครับผม และไปทำอะไรครับผม คัดลอกข้อมูลครับ กดที่คำว่าแชร์เมื่อกี้นะ เราต้องคัดลอกข้อมูลนะครับ คัดลอกข้อมูลเห็นไหมครับผม หลังจากนั้นทำอะไรต่อครับ ไปที่ไหนครับผม ไปที่เราจะไปขายที่ Facebook Marketplace นะครับ เราสามารถกดดาวน์โหลดรูปได้ด้วยนะดูกดดาวน์โหลดรูปก็ได้ เห็นไหมครับผม นี่บันทึกรูปของคุณลงอัลบั้มแล้วเห็นไหม นี่ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับ เราจะไปที่ Marketplace เลยก็ได้ เขาก็จะให้เรากดดาวน์โหลดรูปอีกครั้งนึงครับ อ่า โอเคได้ไหมครับ หลังจากนั้นมันจะดีดมาที่หน้านี้ครับเพื่อนๆ มันคือหน้า Marketplace ครับ ทำไมเถ้าแก่คลองถมถึงชวนเพื่อนๆมาขายของใน Marketplace เพราะว่า Facebook มีอยู่สองส่วนครับ ส่วนนี้เราเรียกว่าส่วนของฟีดไทม์ไลน์ของเรานะครับ ที่เราไว้ลูดดู เอาไว้สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านนะครับ วันนี้ใครรวย วันนี้ใครจนนะครับ เนี่ยวันนี้หวยออกนะขำๆนะครับผม เราไว้ลูดดูกันตรงนี้ถูกไหมครับ อ่า นี่คือฟีดนะครับ เขาจะมีอย่างน้อยเพื่อนก็ดูทุกวันนี้ก็มีคนยิง ad โฆษณามาหาเพื่อนอยู่แล้วเห็นไหม อยู่ดีผมขายเครื่องเสียงรถยนต์ มันก็มีใครไม่รู้ยิงฟีดโฆษณามาหาเราอยู่แล้ว เพราะว่า Facebook เขาต้องการมีรายได้นะครับ เนี่ยมันก็ยิงฟีดโฆษณามาหาเรานะครับ อยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้เราเล่นมือถือทั้งทีทำไมเราไม่หารายได้เองบ้างนะ เถ้าแก่ก็จะสอนให้นะครับ เราจะไม่โพสต์สินค้าขายในหน้าไทม์ไลน์หรือหน้าฟีดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาเข้ามาเขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านนะครับ แต่ถ้าเพื่อนอยากขายของอันนี้เป็น trick ของทีมเถ้าแก่คลองถมนะ แชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ เพื่อน เอฟ ซี ของเพจเถ้าแก่คลองถมจะได้ทำงานดีนะครับ มีคุณภาพและมีรายได้จริงๆนะครับ ให้ไปในส่วนของรูปบ้าน รูปร้านค้าตัวนี้เรียกว่า Marketplace ครับผม คลิก Marketplace แล้วไปที่ไหนครับ ไปที่ขายเลยครับผม ผมจะสอนให้คุณขายจริงๆเลยนะ นี่ขายกดที่สินค้าครับ สินค้าเห็นไหมครับ กดเลย นี่เห็นไหมครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ อ่า เราจะเริ่มทำการโพสต์ขายเลยนะ ผมกำลังจะฝึกอาชีพให้เพื่อน เพิ่มรูปภาพครับ เห็นไหม รูปภาพที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้นะครับ มันมาอยู่ที่เครื่องหมดแล้วนะครับ ให้เพื่อนลงรูปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จริงๆ ทักษะต่างๆ หรือว่าลูกเล่นต่างๆเนี่ย เถ้าแก่คลองถมจะสอนอยู่ในกลุ่มของเถ้าแก่อยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยเถ้าแก่จะสอนแบบผิวเผินไปก่อนนะครับ เพื่อให้เพื่อนทำงานเป็นก่อน หากินได้ก่อนนะครับ เพราะว่ายุคนี้ผมอยากให้ เอฟ ซี นะครับ ที่สนใจในเป็นแฟนเพจของเถ้าแก่คลองถมนะครับ ได้หาเงินเองได้ ได้มีรายได้เป็นของตัวเองนะครับ ไหนๆก็ตามเพจเถ้าแก่คลองถมเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์แล้ว เถ้าแก่คลองถมก็เลยอยากจะถ่ายทอดวิชานะครับ เกี่ยวกับการเป็นพ่อค้าให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนตกงานนะไม่มีงานทำ อยากได้รายได้นะครับผม มีทั้งสองกลุ่มนะกลุ่มที่อยากซื้อของ กับกลุ่มที่อยากมีรายได้นะครับโอเค หลังจากนั้นรูปลงมาแล้วเนอะครบแล้วนะครับ ให้ไปที่อธิบายนะครับ detail สินค้านั่นเองนะครับกดเอานิ้วแช่ไว้นะครับ วิธีทำตามเถ้าแก่เลยนะครับและกดคำว่าวางครับผมเห็นไหม รายละเอียดสินค้ามาแล้วครับผม มาแล้วครับ มามากมาน้อยแล้วแต่ดูนะครับนี่ ทีนี้ เวลาเราจะลงนะครับลิงก์ตัวนี้นะครับมันจะเวลาเรากดมันจะไปที่ สินค้าในหน้า Youpik หน้า Youpik อันนี้เลยนะครับมันจะวิ่งมาที่นี่ครับถ้าเรากดเมื่อกี้มันจะวิ่งมาหน้านี้ครับ นะ แต่เราไม่ได้หน้านี้นะครับเรากลับไปที่ Facebook Marketplace อีกครั้งนะครับ ทีนี้เวลาคนเข้ามาดูใน Marketplace เราเนี่ยนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับพิมพ์เป็นภาษาคนนิดหนึ่งครับว่าเรากำลังขายอะไรกันอยู่นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับสเตอริโอนะเห็นไหม อันนี้เราสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูราคาก่อนนะครับ หนึ่งพันสามสิบเก้า บาทอ่าเราก็ใส่ไว้นะครับราคา ใส่ราคาก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับขออนุญาตดูมาเช็คราคาตัวนี้ก่อนนะครับเวลาเพื่อนจะซื้อให้เพื่อนกดซื้อเลยครับ ดูราคารวมเขาครับทั้งหมด เขาต้องเราต้องจ่ายเงินให้ แอป Youpik เท่าไหร่นะครับนี่นะครับยอดเงิน หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง บาทนะครับปกติแล้วนะครับรวมค่าส่งด้วยอะไรด้วยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง บาทให้เราเผื่อไปเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับเผื่อขาดเผื่อเหลือนะเผื่อบางคนไม่มีคูปองอะไรจะวุ่นวายนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทอ่ารวมไปเลยนะครับเผื่อไปเลยมาที่ Marketplace เราเขียนไปเลยครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ครับเห็นไหม นะครับแล้วก็หายแล้วเรียบร้อยแล้วตัวนี้ เราไปลบตัวนี้ออกครับ ลบเครื่องเสียงรถยนต์ออกไปเลยนะครับลบ message ที่มันฟังไม่เข้าท่าครับผม เวลาเพื่อนๆมาโพสต์ขายของพยายามโพสต์ใน Marketplace เขียนให้เป็นภาษาคนครับผม วิทยุรถยนต์วิทยุนะครับวิทยุรถยนต์ เขียนให้เราอยากอ่านนะเหมือนเราอยากอ่านให้มันเขียนอะไรมาเนาะอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม วิทยุรถยนต์นะครับ เล่นแผ่นได้เนาะ เล่นแผ่นได้ นะครับ ซี ดี นะ ซี ดี นะครับ ดี วี ดี อ่าเห็นไหมครับผม เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอ็ม พี สาม นะครับผมอ่าเห็นไหม มีต่างๆเยอะแยะนะอ้าว ยู เอส บี ด้วยอ่ะ ยู เอส บี นะครับผม นี่เป็นไง เครื่องเสียงรถยนต์สเตอริโอเห็นไหมครับอ่าบางที ทีนี้ไปไหนต่อครับมาที่ตรงนี้ครับผมหัวข้อชื่อ ขายอะไรเอ่ยคุณจะขายอะไรอ่าวิทยุรถยนต์นะครับวิทยุ รถยนต์ นะครับ เล่นแผ่นได้นะ อ่าเล่นแผ่นได้นะเป็นภาษาคนนะเห็นไหมครับ เล่นแผ่นได้นะครับอ่า ส่งฟรีดูนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ลูกค้าจะชอบมากเลย นี่ผมสอนวิชาชีพเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางได้เห็นไหมครับนี่คือชีวิตจริงที่ผมสอนทีมให้ทีมทำนะครับเห็นไหม เวลาคนลูกค้าเขาเข้ามาดูเลยเขาจะอ่านดูเฮ้ยอะไรวะเนี่ยวิทยุรถยนต์นะครับเล่นแผ่นได้เนาะ อืม ซี ดี bluetooth เสริมนิดหน่อยก็ได้อ่า ซี ดี นะครับ บี ที เขาจะพอรู้กันแล้วล่ะนะ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม เนี่ยนะครับ จุดหลักๆเลยเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะชอบกันส่งฟรี ส่งฟรีบริการเก็บเงินปลายทางนะเสริมหน่อย ส่งฟรี มีก็ได้ครับผมมีเก็บเงินปลายทางได้เนี่ยเห็นไหมเวลาเขาอ่านก็จะเห็นแล้วนะครับ ราคาถูก ตรง จาก โรงงานนี่เห็นไหมครับเขาจะเริ่มรู้สึกเลยเฮ้ยแม่งส่งตรงมาจากโรงงานด้วยว่ะมันต้องถูกแน่นอนจริงๆด้วย เพราะว่าไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ฟังชัดๆนะครับเถ้าแก่สอนให้เพื่อนนะครับนำสินค้านำเข้าจากต่างประเทศจากโรงงานเข้ามาเลยนะครับ มาขายเลยโดยใช้พาหะในการนำสินค้าที่เรียกว่าแอป Youpik นั่นเอง ดังนั้นเพื่อนดูคลิปนี้จบแล้วเพื่อนจะเป็นพ่อค้าเหมือนนำสินค้าจากแหล่งผู้ผลิตมาส่งตรงถึงมือคนไทยได้เลยนะครับโดยผ่านแอป Youpik โดยที่คุณไม่ต้องไปเรียนนำเข้าสินค้าอะไรให้ปวดหัวเลยเพื่อนเรียนจากคลิปนี้ของเถ้าแก่ของผมจบเพื่อนจะเป็นพ่อค้าออนไลน์เต็มตัวนะครับ หมวดหมู่อะไรเนี่ยหมวดหมู่อะไรไม่รู้ดูครับผม นะเอาสักหมวดหนึ่งก็ได้เนี่ย เขามีหมวดอะไรอ่าอะไรรถยนต์ไปนะครับ สมมติเป็นหมวดหมู่ อ่าอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์อ่าอะไรรถยนต์ไปก็ได้นะครับอ่าเป็นหมวดอะไรรถยนต์ไปนะเครื่องเสียงนะ ทีนี้เพื่อนจะไปลงที่ไหนครับผม จะลงอยู่ที่กรุงเทพก็ได้นะครับจะลงอยู่ที่ไหนก็ได้อ่าสมมติลงอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ทำไมลงชลบุรีเพราะคนชลบุรีชอบเล่นเครื่องเสียงเยอะสมมุติ นะครับเถ้าแก่ลงทีไรก็ขายได้ทุกทีนะครับ เทศบาลเมืองชลบุรีหรือว่าอำเภอเมืองชลบุรีไปเลยเห็นไหมครับ อยู่อำเภอเมืองไปเลยนะครับสมมุติเห็นไหมครับ หลังจากนั้นครับก็กด นะครับใช้เลยนะครับกดใช้ไปเลยนี่เห็นไหมครับชลบุรี รหัส สองพัน นะครับ และมีอะไรต่อไหมครับสภาพเป็นแบบไหนสภาพใหม่นะครับไม่ใช่ของมือสองแบรนด์ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับบางทีเราไม่ต้องใส่แบรนด์ และเสนอบริการจัดส่งแท็กสินค้าไหมนะครับ วิทยุไป วิทยุ นะครับ หลังจากนั้น กดถัดไปเลยครับ และเราก็ลงขายใน Marketplace เลยกดเผยแพร่ อ่ากำลังพิจารณาอยู่นะครับ เท่านี้แหละครับ เพื่อนๆก็จะสามารถมีสินค้านะครับ ลงขายใน Marketplace ได้แล้วนะครับผมกำลังอยู่ในส่วนของการตรวจ ตรวจสอบสินค้านะครับ เมื่อ Marketplace อนุมัติแล้วนะครับ เพื่อนก็จะได้มีสินค้านะครับ กดให้ดูนะครับ เพื่อนก็จะได้มีสินค้าลงมาใน Marketplace นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการโหลดแอปกันต่อเลยนะครับ เพื่อนจะได้ทำเป็นนะครับผมและเป็นพ่อค้าออนไลน์เต็มตัวครับ
มาที่ Play Store รูปสามเหลี่ยมแบบนี้ในมือถือของเพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ ตรงนี้พิมพ์คำว่า Y O U P I K ก็คือแอป Youpik นั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปเลย นี่นะครับ แอป Youpik หน้าตาเป็นแบบนี้นะ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนดูนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเพื่อนก็กด ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ของผมเครื่องนี้มันมีแอป Youpik อยู่แล้ว มันก็เลยกดเปิดนะครับ ตอนนั้นเพื่อนกดดาวน์โหลดเลย ทีนี้เวลาเพื่อนดาวน์โหลดแล้วนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ จะมีไอคอนแอป Youpik ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนกดเปิดเลย มาหน้าแรกนะครับ เพื่อนจะเจอแบบนี้ หน้าแรกของมันนะครับ ให้ทำการเลือกสมัครเข้าแอปนะครับ จะสมัครผ่าน Facebook ก็ได้ หรือจะสมัครผ่านเบอร์มือถือก็ได้ ผมแนะนำให้เข้าเบอร์มือถือนะครับ กดเลย หลังจากนั้นจะขึ้นรหัสผ่าน ตรงนี้จะเป็นสำหรับคนที่เขาเป็นสมาชิกเข้าแอปได้อยู่แล้วนะครับ เขาจะมีเบอร์มือถือกับเบอร์รหัสผ่าน แต่เราไม่ใช่ เรามือใหม่ครับ เข้ามาใหม่กดที่ เอส เอ็ม เอส ครับผม ใส่เบอร์มือถือครับ ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ ใส่เบอร์ต่อไปเลย ไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับ หลังจากนั้น รหัส เอส เอ็ม เอส เอามาจากไหนครับผม กดคำว่าส่งครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นส่งรหัสไปแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปดูที่ข้อความครับ มาแล้วครับ Youpik ทำการส่งรหัสข้อความมายืนยันแล้ว เราเรียกรหัสตรงนี้ว่า โอ ที พี นะครับ รหัสของเราคือ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ย้ำนะครับ ต้องมาเอารหัสตรงนี้นะครับ เพื่อยืนยันว่าเบอร์ที่เราใส่ไปในแอป เป็นเบอร์จริงๆ มาใส่ตรงนี้ครับ ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า และทำการกดอะไรครับผม กดเข้าสู่ระบบ หลังจากใส่รหัสยืนยัน โอ ที พี เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมาหน้านี้เลย เป็นหน้าต่อไปนะครับ เป็นหน้ากล่าวต้อนรับของแอป Youpik นะครับ Welcome นะครับ จุดสำคัญนะครับ แอป Youpik ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนจะเข้ามาใช้แอปของเขา เขาจะต้องให้เพื่อนนะครับนำรหัสคำเชิญ จากคนที่เขาส่งคลิปนี้ให้เพื่อนๆนะครับนำมาใส่นะครับ เพราะตรงนี้สำคัญมากแอป Youpik นะครับ คุณจะต้องใช้รหัสของคนที่เขาแนะนำคุณมาเท่านั้นนะครับ ทีนี้ให้สอบถามจากคนที่ส่งคลิปนั่นเอง เวลาคุณได้รหัสจากเขามาแล้วนะครับ หรือเขาคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็แล้วแต่ ให้คุณนำมากรอกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนก็จะสามารถเข้าแอป Youpik ได้แล้ว นะครับ เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ เป็นบริษัทน้องใหม่ภายใต้ Lazada นะครับ เพื่อนก็จะเห็นหน้านี้เลย เพื่อนก็กดเข้าไปเลย เท่านั้นแหละครับ เพื่อนก็จะเข้าสู่หน้า ดิวเด็ดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่เป็นข่าวดีของเพื่อนๆนะครับ และที่สำคัญเพื่อนได้คูปองด้วยนะครับ วันนี้กดเข้ามาครั้งแรกเพื่อนจะได้คูปอง สามสิบ บาทครับ อย่าลืมนะครับ